สวัสดีทุกคนนะครับ ถึง เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับว้ายอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วบังเอิญอีกแล้ว
คุณผู้หญิงรอสัก
Hello Universe Final Competition Miss Universe Thailand twenty twenty-four.
อ่ารู้แล้ว
รายชื่อที่ผมจะประกาศคือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่
ไปเม็กซิโกแล้วนะ หรือว่าเราจะไปกันเองปะ
ไปอ่อนนุชก่อนนะ
มันมันไม่มันไม่เสียใจแล้วมันได้คอนโดฟรีสองปี
สองปีเลยเหรอ
ก็สองรางวัลไง
สวัสดีทุกคนนะครับ ถึง เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังจะมาหาอะไรทานนะ เลยว่าจะเข้ามาทานที่โคโกโระนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆนะครับทีมภูเก็ตนะ พวกแม่โอแม่เอ็มอะไรก็อยู่ที่นี่กันหมดนะครับ โอเครู้เรื่องเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับว้ายอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วบังเอิญอีกแล้ว
คุณผู้หญิงรอสักครู่นะคะ
ยังไงคะนาตาชา
วันนี้เราปรับเปลี่ยน strategy ใหม่ วันนี้เรามงแน่นอน
เรามงแน่นอน
เราเตรียมความพร้อมจากทีมแล้วก็กองเชียร์แฟนคลับ ทุกอย่างเก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดค่ะ วันนี้แม่เอฟพร้อมที่จะเดินขึ้นไปรับมงเลยค่ะ
แม่ยังไงคะวันนี้
เนี่ย
strategy ของเรา
แม่งงมาก ข้าวก็เป็นสีม่วง สีม่วง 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 สีม่วงหมดเลย
วันนี้
เบอร์สิบเจ็ดมงไหม
มงค่ะ
มงค่ะ นี่เห็นไหมครับ พี่พนักงานบอกว่าภูเก็ตมง
เท่านั้น
ต้องเท่านั้นค่ะ
พี่ก็โดนหยิกนะ พี่ก็โดนหยิกอยู่ข้างหลัง
ตายแล้วมาช้าแป๊บหนึ่งเพื่อนรอกินข้าวอ่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
ไม่รอค่ะ
เอาอีดอกยังไงคะ
เขาเพิ่งมาเสิร์ฟ
เพิ่งมาเสิร์ฟโอเครู้เรื่อง วันนี้เป็นยังไงบ้าง strategy
มง
เท่านั้น
เท่านั้น
ไม่เผื่อใจ
ใจแม่มา
เลิศ
A few moments later.
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม step ต่อไปเหมือนเดิมเลยอาจจะไปหากาแฟกินเนาะกระเทยเนาะส่วนอีนางนี่นะคะอ่ะให้ท่านผู้ชมดูนะคะผมนางนี่นางนี่ก็เติมหน้า
touch up
touch up ตลอดเวลา
หน้าหย่าบ้าบ่ายหย่ามา
เออทำไมป้าป่าอย่าล่ะไม่ไม่แต่งมาให้ดีล่ะ
รอก็เมื่อกี้ไปท่าน้ำมาไปรอพี่มาก
ไปรอพี่
ที่ท่าน้ำ
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ใช่
ไอแดงลูกแม่
ไปรอพี่ขวัญ
เออเรียมเรือทนแล้วนั่นขวัญของเรียมอุ้ยคนมองอีดอก
เธอคือเอาจริงๆนะ ด้วยความสัตย์จริงอ่ะเราก็ไม่ได้นึกว่าคนน่ะ จะให้จะเล็งเห็นถึงถึงซูในตัวซูขนาดนี้นึกออกไหมเหมือนตอนเราเองเราก็ยังรู้สึกว่าเออแบบน้องก็ยังต้องมีอะไรที่พัฒนามากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าคนสามารถให้น้องมงได้อ่ะแล้วไม่ใช่คนเดียวมันเยอะมากเยอะจนแบบเรารู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมนั่งเหมือนอาเซียจังเลย
แม่เราคือว่าตัวนางงามเขามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอด
มองจริงๆทุกคน
อยู่ Starbucks กับแม่เปรมนะครับ แต่ว่าดิวไม่ได้สั่งอะไรนะ เพราะว่าอิ่มจากร้านเมื่อกี้มากเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะยัดกาแฟหรืออะไรลงไปได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวมันจะปวดฉี่ระหว่างนั่งดูในฮอลล์นะครับ ก็เลยไม่กินอะไรเลย สั่งสุดสั่งอะไรคะ
อเมริกาโน่
หวานไหมคะ
ไม่หวาน
เลย
เพราะฉะนั้นก็หวังว่า
แกฉันตื่นเต้นมากเลยวันเนี้ยฉันรู้สึกแบบตื่นเต้นบอกไม่ถูก
จะกระตุกจะกระตักใช่ไหม
โอ้เมื่อกี้กินข้าวว่ากินไม่ลง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ แต่แต่แต่มันเป็นการตื่นเต้นแบบดีๆนะ
หรือ
ไม่ใช่ตื่นเต้นแบบไม่ดีนะ ตื่นเต้นแบบดีๆ
หรือว่า
ว่า
Hello Universe Final Competition Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่
อ่ารู้แล้วว่าเคาะไปแล้ว แต่ว่าอยากให้เคาะ
หา
อีกรอบหนึ่ง
เคาะบอกว่าจะบอกว่า top ห้า ใช้คำว่า top ห้า แล้วกัน เพราะว่าทั้ง ห้า สาวนะคะมีโอกาสเป็นผู้ชนะนะคะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
อ่า
อันนี้ไม่เรียงลำดับนะ แต่ขออนุญาตเรียงตามเบอร์ เรียงตามเบอร์เลยนะ ป๊อปปี้สารคามอ่ามุกอุบลอ่าไหมไทย สมุทรสงคราม ซูริภูเก็ต แล้วก็โอปอ กรุงเทพมหานคร อันนี้คือเรียงตามเบอร์นะ เชื่อว่า ห้า สาวเนี้ยจะเป็นทีม Miss Universe Thailand ปีนี้อย่างแน่นอน อ่ะ มากสุดเลยนะ ฉันไม่ผิดแค่หนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าถูกหมดอ่ะ
ผิดแค่หนึ่งคือใครคะ
คือมันมีความว่าหนึ่งคนน่ะที่มันจะสามารถแบบสอดเข้าสอดออกได้อ่ะ
คนนั้นคือใครบอกได้ไหม
บอกได้ไหมไทย
ไหมไทย
แต่ถ้าไม่ถูกตัดออกเลยนะ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาเร็ว เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปขึ้นสู่
วันนี้นั่งติดกรรมการเลยกันเลย
ใช่
เราจะแอบดูว่าใครแบบลงคะแนนยังไงอะไรยังไงนะคะทุกคน
เรารู้เราเห็น
เรารู้เราเห็นเพื่อความโปร่งใส ไปเรื่อย
twenty อีกไม่กี่อึดใจครับ ต้องบอกว่า สี่สิบ สาวงามของเราในช่วงที่ผ่านมา เธอได้ร่วมทำกิจกรรมที่หนึ่งจากสุริสาสุสาแล้วที่สุดท้ายที่เข้า top twenty ยินดีกับ อุบลราชธานี mut ศูนย์แปด กานต์ฤทัย ทัศบุตร Congratulations to our top twenty!
Je veux pas de cake, je veux l'arc-en-ciel. Je veux des glaces, je veux des vanilles.
เป็นยังไงบ้างครับ
I'm so excited. I can't feel my feet, but it's practically okay because I'm walking on fire.
You definitely walking on fire. That's hot. ต่อเนื่องนะครับเซ Congratulations. And how do you feel tonight?
It's so good to be back, and I'm here to finish what I have started.
ดีมากที่ได้กลับมา เดี๋ยวจะไปต่อให้ดู นี่ ต่อเนื่อง รายชื่อที่ผมจะประกาศคือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ชื่อที่ไม่ได้ประกาศคือรองอันดับหนึ่ง หาก Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทน และผู้ที่ได้เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ คนใหม่ของเรา The moment that we have been waiting for has just arrived. จะเป็นใครครับแฟนๆส่งเสียงหน่อยครับ Who is gonna be? And Miss Universe Thailand twenty twenty-four is กรุงเทพมหานคร เอ็ม ยู ที สี่สิบ สุชาตาชูแสง Congratulations! ดังนั้นครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราครับ
มาอยู่เชอราตันนะครับผมร้านข้าวต้มที่เรามากินกันทุกคืนนะครับทุกคนตอนนี้ก็แบบแอบนอยๆนิดนึงที่ซูรินะได้รองหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยินดีกับน้องโอปอด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวน้องโอปอก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเม็กซิโกแล้วก็เชียร์กันต่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะ vlog กันต่อนะยังไม่เลิกนะ ให้ดูนะครับผมนี่ ร้านข้าวต้มร้านประจำของพวกเรานะครับ เปรมร้านนี้อร่อยไหม
อร่อยมากมาดามหลิมจุ่ม
เลิศหลิมจุ่มเออ
ตัวจริงสี่พยา
ได้เลย อุ้ย
มาดามหญิงใหญ่ค่ะ
ใหญ่แค่ไหนคะ
วัดต้องมาวัดเอง
ว้าย แม่แม่พอใจกับผลงานน้องซูไหมวันนี้
ภูมิใจมาก
ดีมากเลยเนาะฉันก็ชอบมาก
ใช่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่พลาดอะไรเลย
ไม่พลาดเลยเลยดีเซอร์ไพรส์
คำถามสองอันตอบครบดีหมดทุกอย่าง
ครบ จอย เต็มที่แหละ
เต็มที่แล้วดีมาก อ่ะมา
น้องเป้
น้องเป้เป็นช่างผมใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้วันนี้ได้ทำผมให้พี่ซูไหม
วันนี้ไม่ได้ทำ
วันนี้ไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าเราก็ไปอยู่หลังเวทีเหมือนกันเนาะใช่ไหมครับ
อยู่หลังเวทีอยู่ติดกันเลยหมายเลขใกล้กัน
อ่ะวันนี้เราทำให้ใครนะ
วันนี้ทำให้มาดามนาราหมายเลขสิบสาม
สิบสาม
ตรังครับ
จังหวัดตรังใครอยากทำผมสวยๆติดต่อน้องเป้ได้เลย
ได้เลย
มี contact ไหมคะเป้น้องเป้เก้านิ้ว
อุ้ย นี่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 
ไหนดูซิดูผลงานวันนี้อ่าสวยมาก
วันที่เป็นการล่าชุดสีม่วงอ่ะที่เดินลงบันไดอ่ะเป้ก็ทำ
เป้ทำใช่ไหมเออสวยมากสวยมาก สวยมากสวยมากน้องเป้เก้านิ้วนะคะ
อยากรู้ว่าเก้านิ้วจริงไหม ดี เอ็ม
เออเออปาระเบิด
ไม่ ดี เอ็ม นะ ไม่ต้องทักส่งรูปมาก่อน
เออ
ส่งรูป
การเปิดการมองเห็น
เออ ยังไงคะความรู้สึกของซีดีภูเก็ต
ก็ดีใจ
น้องทำดีมากนะแม่นะวันเนี้ย
โอ้มันมันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้พูดเหมือนอีเปมเลย พูดเหมือนกันเลยคำเดียวกันเลย
เอาจริงๆมันก็ดีไม่รู้จะดียังไงแล้วเธอ คือดีดีจนมงได้อ่ะ แต่มันก็ไม่มงแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรเสียใจ
แต่กูเอ็มก็คือ happy เนาะ
happy ค่ะดีใจก็ดีใจกับโอปอด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจกับแม่ปุ้ยและลูกสาวคนใหม่ลูกสาวคนเดิม เพิ่มเติมคือตำแหน่งใหม่นะคะ แล้วก็ฝากเอ็นดูซูริไว้ด้วยนะคะ บอกเลยซูริจะหาเงินให้แน่นอน
เลิศกินข้าวค่ะกระเทยไม่เอาแล้วค่ะนางงนางงามดิฉัน กินข้าวค่ะ
ก็อพยพสิครับยืนอยู่พี่อะไรนะ
อร่อยนี่ค่ะนี่นะคะ
เวใครเวมันแกงมันก็อยากคันปากเขาแบบว่า
นี่ตอนนี้เราอยู่กับพิกกี้นะคะ แม่กิกกี้ไลล่าโลเปส
สวัสดีค่ะ
เป็นช่างหน้าของน้องซูริทั้งรอบ prelim และ final วันนี้สอบถามหน่อยว่าพอใจกับผลงานตัวเองไหมครับพี่กี้วันนี้
วันนี้ทำสุดฝีมือเลยนะคะ แล้วก็เอ่อกลับไปดู reference ที่เราเคยแต่งน้องมา แล้วก็เอามาประมวลดู แล้วก็ยอมรับว่าวันรอบ prelim อ่ะไม่ที่ว่าดูตาเข้มๆอะค่ะคือไม่ผิดที่ตัวเองเพราะว่าลืมไปดูแสงในเวทีก่อน แล้วก็นึกว่าจะบอกว่าจะมีการสาดแสงนิดนึงก็อาจจะแบบว่าผิดหวังนิดนึงในแฟนๆแต่ว่ารอบ final เนี่ยกลับทำการบ้านดู reference ทำการบ้านมาทุกอย่าง
สวยมากพี่กี้
ขอบคุณมาก
สวยมากครับ
ก็ภูมิใจแทนน้องนะคะ ก็ขอให้ทุกคน support ด้วยต่อไปแล้วกัน
ได้เลย ถ้าใครอยากได้พี่กี้ไปแต่งหน้าเดี๋ยวหนูขึ้น contact เอาไว้ให้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่กับน้องปาร์คโฟแฮร์นะครับผมช่างผมที่ทำให้น้องซูรีรอบ prelim และ final เลยใช่ไหมครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมแบบว่าพอใจผลงานตัวเองไหม
พอใจมากครับก็เป็นแผนที่ทางทีมภูเก็ตเนี่ยวางไว้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ทำออกมาอย่างเต็มที่ทำให้อ่าเป็นทรงผมที่สุริมั่นใจที่สุด
ที่วันนี้เรารวบเอาไว้แต่แรกเนี่ยเพราะว่ารอบ prelim อ่ะเป็นฟาร่าใช่ไหมครับแล้วแบบมัน
ใช่
มันติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ก็คือก็คือหนึ่งเลยนะอ่าหนึ่งเลยละเราได้โชว์ปล่อยผมไปแล้ว แล้วก็อ่าเป็นลุคที่ทุกคนอ่ะคาดในทีมคาดหวังแล้วออกมาได้ดีแล้ว แล้วก็ก็เลยอ่ารอบ final เนี่ยก็เลยทำเป็นทรงผมรวบที่น้องสุริมั่นใจ มันจะได้เสริมสร้างบุคลิกให้น้องเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนั่นเอง เลยทำให้ผมทรงผมวันเนี้ยเป็นรวบหางม้าแล้วก็เกล้าเก็บขึ้นบนตอนชุดราตรีนั่นเอง
ทำผมสวยมาก เดี๋ยวแปะ contact ของน้องปักเอาไว้ให้
ได้เลย
ใครที่อยากทำผมไปหาน้องปักได้เลย
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เรา
ใส่ไปเลยคู่นั้นแหละ เขาก็เริ่มเอาพวกคนแก่เข้าหมดเลยเนาะ จริง ส่งไปไหนกันนะลูก มี
เนี่ยเนี่ยส่งออกนะ
ไม่ เขาเขาเอาพวกคนแก่หรือว่า เขาเอาเขาเขาไม่ได้ดูที่หน้าใช่ไหม พี่ซูสวยสุดๆคนนี้จริง
แปลกๆเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
พี่ซูสวยสุด
เออว่า
เราปั้นมอนี่คือถูกต้อง เจอได้ค่ะ
มอพอดีค่ะ
นี่นี่
ไม่เราจะบอกให้ว่าหนูเครียดมากตอนที่เขาเรียงชุดว่ายน้ำอ่ะ แล้วเราเป็นคนก่อนมุกอ่ะ หนูก็คิดในใจไม่ได้แล้ว
ไม่แล้วมาเครียดชุดว่ายน้ำนี่เครียดยี่สิบเจ็ดสิบเก้าเลยไม่มีชื่อเลยนะ
นี่ตอนแรกอ่ะอาร์ตี้บอกว่าถ้าสัวทำทรงเนี้ยอาร์ตี้จะโอนมาหมื่นหนึ่ง
มันไม่ชิ่งเหรอคะ
มุกก็เลยแบบว่า มุกแย่งแม่ไปแล้วไม่เป็นหรอก
แต่ไพ่พี่อาร์ตี้ตรงมากเลยนะ
ใช่
สวยมากเลย
ไปเม็กซิโกแล้วนะ หรือว่าเราจะไปกันเองปะ
ไปอ่อนนุชก่อนนะ
มันมันไม่มันไม่เสียใจแล้วมันได้คอนโดฟรีสองปี
สองปีเลยเหรอ
ก็สองรางวัลไง
จะไปอยู่กับราชานะ
หนึ่งสอง โอเค
ราชาคนละห้อง
ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับผมดูขอปิดคลิปแล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย